สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีสำหรับผู้ที่ติดตามช่องของคัมภีร์หมากฮอสนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามผู้ที่ส่งคำถามเข้ามานะครับ พอดีผู้ที่ส่งคำถามเข้ามา ไปเดินอีปุ้มแล้วแปลงแปลงเป็นทางด้านภูเก็ตนะครับ แล้วก็ไปพบแต้มแต้มหนึ่ง ซึ่งมีข้อสงสัยว่าจะเดินแบบไหนถึงจะถูกนะครับ อพอดีเขาเดินมาลักษณะนี้เนาะแล้วก็เจอสามตัวเรียงเล่นลักษณะนี้ ซึ่งเราจะไปปัดเล่นอย่างนี้ไม่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ต้องขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ต้องขึ้นมาอย่างนี้เท่านั้น ทีนี้ไปโดนเขาตัดหางอย่างนี้ พอเขาตัดหางเสร็จแล้วเราจะเดินตัวไหนดีอ่านะครับ ทีนี้อยากให้ท่านผู้ชมวิดีโอทุกท่านดูสังเกตดูนะครับ การยืนของแต้มฝั่งภูเก็ตคือฝั่งคว่ำเราเนี่ย ยืนลักษณะอย่างนี้นะครับ การยืนของแต้ม ตัวนี้จะอยู่ห่างกันจะเว้นช่องหนึ่งเนาะทีนี้ ตัวนี้อยู่นี่ ตัวนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปมุมนะ อ่า โอเคนะครับจำตัวนี้ไว้ ทีนี้ผู้ที่ส่งคำถามเข้ามาก็บอกว่ามันไปคล้ายกับอีกแต้มหนึ่งการยืนแต้มนี้ลักษณะนี้ การโดนเข้าทำแบบนี้ไปคล้ายกับตัวอีปุ้มอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปคล้ายกับตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับปึ๊บ ไปคล้ายกับตัวนี้ อ่า โอเค ซึ่งเราเล่นตั้งใจที่จะเล่นแบบนี้ แล้วเราโดนดักจังหวะนี้ ซึ่งเราขึ้นตัวนี้ไม่ได้ ขึ้นตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าเราจะโดนแทงนี่ แทงนี่ แล้วเราจะโดนสามเนาะ เราจึงจำเป็นต้องขึ้นตัวนี้ แล้วเราก็โดนเล่นลักษณะเดียวกันนะครับ โดนเล่นงานลักษณะเดียวกัน ทีนี้ทำให้เราสงสัยว่าทำไมมันโดนคล้ายกัน แล้วก็การยืนแต้มคล้ายๆกัน ทีนี้ผมอยากจะบอกว่าการยืนของเบี้ยไม่เหมือนกัน เมื่อกี้ภูเก็ตยืนอยู่อย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ขึ้นไปข้างบน ยังอยู่ตรงนี้เนาะ การยืนลักษณะอย่างนี้ แต่ตัวนี้ยืนอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ยืนเดินนี่หรือเดินนี่เสียเปรียบหมดเลยนะครับ ตัวอีปุ่มตัวนี้นะครับ แต่อีตัวภูเก็ต ตัวภูเก็ตจะไม่เหมือนกัน จะจะไม่ได้เสียเปรียบนะครับ จะเป็นแต้มที่เล่นกันมันเลยทีเดียวนะครับภูเก็ตตัวนี้ซึ่งจะไม่เสียเปรียบนะครับ บอกเขาบอกเลยว่าไม่เสียเปรียบ และก็ตัวที่เดินที่เหมาะสมที่สุดก็คือตัวเดินยี่สิบสามมาสิบเก้านะครับ ก็จะทำให้เขาเดินหนึ่งมาหกมาค้ำไว้นะครับหนึ่งมาหกทีนี้เราก็ขึ้นไปนะครับ เราขึ้นไป เหมือนดูเหมือนเราจะหมดตัวเดินนะครับ เหมือนว่าเราเหลือตัวเดินอยู่แค่ตัวเดียวคือตัวนี้ไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ คือเราต้องเส้น เส้นตัวนี้ออกมาแล้วก็ไปนี่ เขาหลบมานี่เราก็ไปนะครับ เขาหลบมานี่เราก็ไป เขาหลบมานี่เราก็ไป ทีนี้มันจะมีอยู่สองช็อต คือปล่อยให้ปล่อยให้เรากิน เขาเดินตัวนี้ แล้วเขามาต่อเข้าฮอตนะครับเราก็มาจับกินนี่ อันนี้เราชนะ เพราะว่าเราเหลือเบี้ยมากกว่านะครับ กับอีกจังหวะหนึ่งคือเขาไม่คือเขาไม่ให้เรากินเขาหนี ถ้าเขาหนีให้เรามาจับนี่นะครับ เขาลงมานี่ถ้าเขาลงมานี่ปุ๊บเราก็กินนี่เขาลงมานี่ปุ๊บเราก็มาไล่นี่ เขาหลบปุ๊บเราก็มาไล่เข้าฮอตนะครับ ถ้าเขาเข้านี่เราก็ ถ้าเขาเข้าตรงๆเราก็ปล่อยให้กินเลยอันนี้เราชนะเลยนะครับ แต่ถ้าเขาเข้าอีกตัวหนึ่ง เขาเข้านี่ปุ๊บเราก็มาให้กินนี่นะครับเราก็ยิงสอง ล่มไปซะอันนี้ก็ชนะไปเช่นกันนะครับ อ่าทีนี้ จังหวะนี้พอเรากิน เรามาจับกินนี่เนาะ เมื่อกี้เขาลงมานี่เนาะทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาลงมานี่ล่ะ ลงเราก็เดินมานี่นะครับ เขาลงมาเข้าฮอตเราก็มาไล่กินนะครับเรามาไล่กินเฉยๆเลย เขาลงมานี่เราก็มาไล่กินอ่าอย่างนี้เราก็ชนะนะครับชนะไปเหมือนเดิม นะครับโอเคนะครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะโอเคนะครับ ทีนี้ <coughs> อ่านะครับจังหวะที่เราโดนเข้าทำเนาะเราถอยคอยถอยแต้มมาก่อนนะครับ ถอยแต้มมาปุ๊บ เราเดินขึ้นไปเข้ามาค้ำหนึ่งมาหกเราขึ้นไปมานี่ปุ๊บ เราขึ้นไป มานี่ เราเส้นปุ๊บ มานี่นะครับทีนี้เขาไม่เขาไม่เบียด เขาไม่เบียดเนาะ เขาเดินสิบสองมาสิบหก สิบสองมาสิบหกให้เราเบียดเราก็เบียดไปนะครับ แล้วก็ลงไปนะครับ เขาก็จะลงมาเข้าฮอตนะครับเราก็ลงไป ทีนี้เขาเส้นอย่างนี้เขาเส้นอย่างนี้แล้วเขาก็หนีมาเข้าฮอต ก็ให้เราเข้ากินอย่างนี้เลยนะครับเขาก็ต้องหลบพวกกลัวเสียสองนะครับปุ๊บ แล้วก็มาเข้าฮอตทีนี้เรามาจับนี่นะครับมาจับนี่เขาก็จะหนีมาเข้าฮอต เราก็ พอเขาหนีมาเข้าฮอตอย่างนี้เราก็ ทีนี้เราก็มาอยู่นี่นะครับทีนี้ คือเขาออกนี่ไม่ได้ เขาก็ต้องเข้าฮอตพอเข้าฮอตเราให้เขาเลือกกินถ้าเขากินทางนี้เราก็กินกลับมาเฉยๆ พอเขากินกลับมาอีกทีหนึ่งเราก็มาขังไว้เห็นไหมครับที่แพ้เพราะว่าเดินไม่ได้นะครับ <laughs> หมากเราไปปิดทางเดินเขาเฉยๆเขาเดินไม่ได้แล้วเขาเขาเลยแพ้นะครับ ทีนี้แต่ถ้าเขากินอีกทางหนึ่งเขากินทางนี้เราก็เอาตัวนี้มาอุด อ่านี่ก็เดินไม่ได้เช่นกันอันนี้เขาแพ้ไปนะครับอันนี้เป็นเหมือนแต้มแต้มกลเนาะเป็นเหมือนแต้มกลนะครับตัวนี้ ทีนี้ย้อนมานะครับ ต่อสองเนาะต่อสองเราปึ๊บปึ๊บ เราเดินยี่สิบสามไปสิบเก้าเมื่อกี้เขาเดินหนึ่งมาหกเนาะทีนี้สมมติว่าเขาเดินสามมาเจ็ด เขาเดินสามมาเจ็ดแล้วก็สิบสามไปเก้าลงไปเลยเขาก็จะมานี่หนีบเข้ามานะครับแล้วก็เลาะหมุนไปเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆเดิมปุ๊บเขาเข้ากินแล้วก็มากินนี่นะครับ เขาหลบมาทางนี้เราก็ไปเข้ามาทางนี้ปุ๊บเราก็จับกินนี่แค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ จริงๆคำถามตัวตอบคำถามก็หมดไปแล้วนะครับแต่ผมจะเสริมให้สักแยกสองแยกนะครับ ทีนี้สมมติว่าเขาเราขึ้นสามเอ็ดมายี่สิบเจ็ดทีนี้ถ้าเขาต่อสิบมาสิบห้าอะไรล่ะ เราจะทำไงถ้าต่อสิบห้าเราก็เดินยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่นะครับ เขาหนึ่งมาหก เขาหนึ่งมาหกเราก็เดินสามสองไปยี่สิบแปด เขาหกมาสิบเราก็สามสิบไปยี่สิบห้านะครับเขาหนีบมาเราก็ไปนะครับเข้ามานี่เราก็ต่อ ต่อไว้นะครับ เขาขึ้นมานี่ เขาขึ้นสิบเอ็ดมาสิบหกนะครับ สิบเอ็ดมาสิบหกปุ๊บเราก็เดิน เข้ากินนะครับเข้ากินเขาก็จะทำท่าว่าให้เราเลือกกินเราจะเลือกกินตัวนี้เลือกเลือกกินตัวนี้นะครับเราก็เลือกกินตัวนี้ไปเขาก็เดินมานี่นะครับ เราก็ไปเขาเดินมานี่เราก็ไป เขาเดินมานี่เราก็มาเข้าฮอตนี่นะครับ ไล่มานี่ปุ๊บเราก็ เดิน สิบแปดไปสิบห้าทีนี้ฮอตออกไม่ได้นะครับฮอตออกจากตรงนี้ไม่ได้ มานี่ก็ไม่ได้เพราะว่าจะโดนฆ่านี่นะครับ มานี่ไม่ได้เพราะเราจะดึงกลับมานี่ เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเดินเดินสามมาแปดนะครับพอเดินสามมาแปดปุ๊บเราก็เดินยาวไปเขาก็มาย่ออยู่ตรงนี้ พอย่ออยู่ตรงนี้ปุ๊บเราก็เดินยาวไปอีกนะครับ ระหว่างนี้เขาก็จับนี่ไม่ได้นะครับ ถอยมานี่ก็ไม่ได้อีกเขาก็ต้องถอยมาที่เดิมพอมาที่เดิมเราก็ พอมาที่เดิมเราก็มานี่นะครับทีนี้เขาก็มามีตัวออกอีกละตัวนี้ก็โดนกินตัวนี้ก็โดนกินก็ออกมาที่เดิมพอออกมาที่เดิมเราก็ฆ่าเลยนะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็น่าจะจบไป ทีนี้อีกสักแยกหนึ่งอีกสักแยกหนึ่งนะครับ <coughs> เมื่อกี้สิบมาสิบห้าเนาะ ปุ๊บเลยเราก็มานี่เมื่อกี้นี่หนึ่งมาหกเนาะ ทีนี้สามมาเจ็ด สามมาเจ็ดเราก็เดินสามสิบไปยี่สิบห้า พอสามสิบไปยี่สิบห้าเสร็จปุ๊บเขาเจ็ดมาสิบเราก็ร่มนะครับร่มเลยนะครับร่มสวยๆเลยตัวนี้ อ่านะครับตกหมายเลขเจ็ด เขาก็เดินมานี่อย่าเผลอไปเข้านี่นะเข้านี่เขาหลบนี่ปุ๊บเราโดนล่มทันทีนะครับ เราต้องเข้าหมายเลขสามนะครับเข้าหมายเลขสามเขาสิบเอ็ดมาสิบหก เราก็ลงมานี่เขาก็ต่อมานะครับ ต่อมาแล้วก็มาขังอยู่ตัวนี้เขาเดินลงมาแล้วก็ไป เดินลงมาแล้วก็ไป มานี่ก็ไปเขาก็เส้น เส้นปุ๊บเขาก็จะมาเข้าฮอตเราก็มาขังนี่เข้ามานี่ปุ๊บเราก็มาไล่ให้เข้าฮอตซะปุ๊บเราก็ขัง รอค่าฮอตจบอันนี้ก็ชนะเลยนะครับ อีกสักหน่อยสักหน่อยพอเห็นแนวทางเนาะจะได้ไปเล่นอย่างอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแต้มนี้แต้มเดียวนะครับปุ๊บ ทีนี้ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่ปุ๊บทีนี้เขาเดินสมมติว่าเขาเดินแปดมาสิบสองเราเราจะทำไงเราเดินเขาเดินแปดมาสิบสอง เราก็บีบกินฟรีเฉยๆนะครับตัวนี้ตัวนี้ชนะเลยไม่มีอะไรนะครับ เขาอาจจะมาทำเป็นลูกหลอกเราให้เราสับสนว่ากินนี้ดีดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องสนใจครับกินนี่เลยเข้ามานี่ปุ๊บก็ปิด เข้ามานี่ปุ๊บก็ปิด เข้ามานี่ปุ๊บก็ปิดแค่นั้นเองชนะแล้วนะครับ นะครับตัวนี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับอีกสักหน่อยนะครับสักหน่อย ปึ๊บ สองมาหกยี่สามเอ็ดไปยี่สิบเจ็ดเนาะ ทีนี้เก้ามาสิบสามอีกสักแยกหนึ่งเผื่อมีแยกอะไรแปลกๆยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่อ่าทีนี้ ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่แล้วแล้วไม่ต่อไม่ตัดสมมติว่าเขาเดินแปดมาสิบสอง เขาแปดมาสิบสองแล้วก็ยี่สิบยี่สิบสี่ไปยี่สิบ เขาสิบมาสิบห้าจังหวะนี้สิบมาสิบห้าจังหวะนี้ปุ๊บนะครับ อ่าพอต่อกันเสร็จเราเดินสิบแปดไปสิบสี่แล้วเขาเดินสามมาเจ็ดนะครับ เขาเดินสามมาเจ็ดให้เราเดินสามสองไปยี่สิบเจ็ดนะครับ สามสองยี่สิบเจ็ดเสร็จปุ๊บทีนี้เขาเดิน สิบห้ามาสิบเก้าต่อต่อตัดอย่างนี้นะครับต่อตัดลงมา ปุ๊บปุ๊บทีนี้เราก็เดินยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสามเพื่อต่อเขาเพื่อตัดเหมือนกัน เข้ามานี่เราก็เบียด เข้ามานี่เราก็ไปนะครับสิบเก้ามายี่สิบสาม พอเขาเดินสิบเก้ามายี่สิบสามปุ๊บเราก็สิบห้าไปสิบเอ็ดต่อซะนะครับต่อเข้าไป เข้ามานี่หมายมาหมายเลขยี่สิบหกนะครับ พอมายี่สิบหกปุ๊บเราก็เดิน สิบสี่ไปสิบเข้ากินไม่ได้นะครับเข้ากินเออไม่ใช่เข้ากินไม่ได้นะเข้ากินเราหลบนี่แล้วก็ดึงค่าฮอตเลยอันนี้ชนะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องเข้าหมายเลขสามสิบเนาะ พอเขาเข้าสามสิบปุ๊บเราก็เดินสิบไปเจ็ด จับนี่ก็ไม่ได้เราจะปล่อยให้กินสองเลยนะครับ เขาก็ต้องมาไล่เรามายี่สิบเอ็ดนะครับเราก็เจ็ดไปสาม เจ็ดไปสามซะพอเจ็ดมาสามปุ๊บเขาก็หนึ่งมาหกจะมาฆ่าฮอตเรา นะครับ เราก็สามไปสิบสองหนีออกมานะครับ ตัวนี้ก็มาสาม พอมาสามปุ๊บ เราก็สิบสอง สิบสองมาสามสิบนะครับสิบสองมาสามสิบหนีมาทางนี้นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้มาไล่เรา ไปหมายเลขสามเนาะยี่สิบเอ็ดไปสาม ถ้าเราสามสิบมันก็จะหนีช้าไปมันก็จะถ่วงเนาะเอาสิบเอ็ดไปแปดเลยดีกว่าสิบเอ็ดไปแปดนะครับเขาหกมาสิบ หกมาสิบแล้วก็เดินยี่สิบสองไปสิบเจ็ดอย่างนี้เลยให้กินครับพอให้กินเสร็จปุ๊บเราก็เดิน แปดไปสี่เข้ากินเลยนะครับเข้ากิน เข้ากินเสร็จปุ๊บ ทีนี้เขาไม่มีตัวหลบอยู่แล้วนะเขาก็เดินสิบมาสิบสี่แล้วก็กินไปนะครับก็เดินสิบสี่มาสิบเจ็ด พอสิบสี่มาสิบเจ็ดปุ๊บ เราก็เดินยี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ดเขาก็ลงมานี่ แล้วก็มาทำนี้ซะนะครับ ไหนๆก็เดินไม่ได้อยู่แล้วถ้าเกิดเข้ามานี่ปุ๊บเราก็จับกินฟรีไม่มีปัญหานะตัวนี้ไม่มีปัญหาเพราะฆ่าไม่ได้เพราะเราจะใช้ตัวนี้กินนะครับ อ่าจังหวะนี้แต่ทีนี้ถ้าเขาเข้าฮอตล่ะทำไงเขาฮอตก็ เลื่อนมานี่ก็จบได้กินสองนะครับอันนี้ก็จะชนะไป อาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยจริงๆแล้วแยกหลักตัวคำถามนั้นหมดไปแล้วตัวตัวนี้เสริมให้นะครับทีนี้มาดูมาดูตัวเสมอเนาะเราเข้าไปนี่เขาต่อ เราเดินออกไปนี่ตัวเสมอคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เสมอเลยจบทุกอย่าง เพราะว่าแข่งกันเข้าฮอตนะครับ เดินใครเดินมัน มานี่ปุ๊บไป มานี่ปุ๊บไปอ่ะตัวนี้คือตัวเสมอนะครับ โอเคนะครับ นี่คือการตอบคำถามจากตัวหลัก ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ คือตัวที่เล่นภูเก็ตเนาะแล้วก็ขึ้นไปนี่แล้วก็ไปเจอตัวนี้นะครับคำถามก็คือเราจะเดินไหนดี และก็เรามันมันคือแต้มมันไปคล้ายกับแต้มญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้จะยืนอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ จะเป็นคนละตัวกัน ตัวนั้นถ้าเป็นตัวนั้นนะให้เดินยี่สิบสามมาสิบแปดจะดีที่สุด แต่แต่ก็แพ้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ายี่สิบเก้าอ่ายี่สิบสามมาสิบเก้านี่แพ้เร็วเลยอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ให้เดินยี่สิบสามมาสิบเก้าจะเป็นแต้มที่เล่นได้สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับหวังว่าคงพอใจในคำตอบตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ